เปิดจำหน่ายหอยวัยรุ่นอายุ 2 เดือน แข็งแรง ทนทาน เลี้ยงไม่นาน ใช้เป็นแม่พันธุ์ได้เลย ออกลูกได้ยาวนานหลายปี มั่นใจได้ว่าเป็นหอยสาวทุกตัว รับประกันสายพันธุ์แท้แน่นอน 100% ส่งตรงจากสวนเกษตรนานาพันธุ์ พร้อมส่งมอบให้ผู้ที่สนใจนำไปเลี้ยงต่อเป็นอาชีพหลักหรือเสริม ต่อยอดได้ดี แพร่พันธุ์เร็ว โตเร็ว ตัวใหญ่ เนื้อเยอะ ใช้ทำอาหารได้หลากหลายเมนู เนื้อหอยไม่มีกลิ่นสาบโคลน เหมาะสำหรับนำไปเพาะขยายพันธุ์เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ราคาตัวละ 40 บาท 10 ตัวแถม 2 ตัว สินค้าหอยขมอาจมีเสียหายบ้างนิดหน่อย เพราะเป็นสัตว์น้ำ ซึ่งในแต่ละชุดเราแถมกันตายไว้ให้แล้ว 2 ตัว ชุดนี้งดเคลมนะคะ ทางเราคัดสรรและดูแลเป็นอย่างดี แต่ก็อาจมีปัญหาบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเป็นสัตว์น้ำ เราจัดส่งเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร ใช้เวลาหลายวัน มีหลายปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้หลายอย่าง จึงแจ้งลูกค้าตรงๆว่าอาจมีความเสี่ยงเกิดการเสียหายบางส่วน หรือไม่เสียหายเลย ซึ่งทางเราดูแลให้ดีที่สุด จึงขอรับออเดอร์เฉพาะคนที่เข้าใจเท่านั้นนะคะ ถ้าจะไม่เสียหายเลย คือแนะนำมารับที่หน้าฟาร์มดีที่สุดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ